ก็มาด้วยเรื่องดีๆกันบ้างนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะคนไทยสุดเจ๋งนะคะสร้างผลงานวิจัยรถไฟความเร็วสูงค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะที่คนไทยเองก็สามารถที่จะคิดค้นงานวิจัยนะคะเพื่อพัฒนาฝึกอบรมบุคลากรนะคะรองรับโครงการรถไฟความเร็วสูงที่จะให้บริการในประเทศไทยของเรานะคะส่วนผลงานวิจัยจะเป็นอย่างไรนะคะติดตามจากรายงานพิเศษชุดรถไฟความเร็วสูงเชื่อมเศรษฐกิจไทยเชื่อมเศรษฐกิจโลกติดตามไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ทันทีที่ประเทศไทยประกาศลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน ระบบขนส่งของประเทศเป็นรถไฟความเร็วสูง การสร้างองค์ความรู้และเทคโนโลยีของรถไฟความเร็วสูงให้กับบุคลากรไทยจึงเป็นสิ่งสำคัญ ที่ต้องเตรียมความพร้อมเพื่อให้บุคลากรมีความรู้ ความเชี่ยวชาญ ให้คนไทยเกิดความคุ้นเคย ก่อนจะให้บริการแก่ประชาชนทั่วไป ล่าสุดสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช และทีมนักวิจัยได้สร้างงานวิจัยที่ใช้รองรับเทคโนโลยีรถไฟความเร็วสูงจนสำเร็จ ประกอบด้วย Teaching Platform การจำลองศูนย์ควบคุมรถไฟความเร็วสูง ขบวนรถและเส้นทาง จุดสำคัญที่รถไฟความเร็วสูงวิ่งผ่าน อาทิอุโมงค์ ทางโค้ง สถานี โดยจัดให้มีการจำลองเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น เพื่อให้ศูนย์ควบคุมทำหน้าที่บริหารจัดการรถให้มีประสิทธิภาพ และ Driving Simulator ด้วยการจำลองการขับรถไฟความเร็วสูงด้วยการติดตั้งอุปกรณ์ที่ใช้ในการควบคุมรถและภาพกราฟิกจำลองเส้นทางเหมือนกำลังอยู่ในสถานที่จริง มีการทดสอบด้วยเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในการขับรถไฟความเร็วสูงเพื่อให้คนขับแก้ไขสถานการณ์ ทั้งนี้สองผลงานดังกล่าวสามารถนำไปฝึกอบรมได้ทั้งบุคคลทั่วไป นักศึกษา องค์กรเอกชน สถาบันวิจัยที่สนใจเทคโนโลยีรถไฟความเร็วสูง ถือเป็นการเตรียมความพร้อมของบุคลากรทั้งที่อยู่ในศูนย์ควบคุมและคนขับรถไฟ โดยผลงานจะส่งมอบให้กับโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟและเปิดหลักสูตรอบรมต่อไป ถือเป็นสองผลงานแรกของนักวิจัยไทยที่ได้คิดค้นจนประสบความสำเร็จก่อนที่จะมีโครงการรถไฟความเร็วสูงมาให้บริการ
สิ่งที่เราพยายามอยากจะทำก็คือว่า ทำ simulator รถไฟความเร็วสูงให้เสร็จ แล้วก็เอาเด็กมาเรียนเอาคนมาฝึก มาทำวิจัยเพื่อจะให้เกิดความคุ้นเคยกับ เรื่องรถไฟความเร็วสูงก่อนที่ของจริงมันจะเกิดอันนี้คือไอเดีย มันใช้ได้หลาย หลายกรณีนะคือสำหรับคนทั่วไป หลักหลักสูตรอบรมทั่วๆไปที่เราต้องการจะสอนเรื่องระบบรางให้คนทั่วไปก็สามารถจะมาเรียนรู้เบื้องต้นได้อยู่ที่ว่าเราจะใส่อะไรกับเขา เนาะ พวกบริษัท ที่จะสร้างรถไฟความเร็วสูงเนี่ยก็สามารถจะเอาคนมาฝึกมาเรียนรู้ก่อนที่ของจริงจะเกิดได้ อันนี้คือกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามก็คือนักวิจัยสามารถจะมาทดลองใช้ไอ้ตัวนี้เพื่อทำการวิจัยได้
นี่เป็นก้าวแรกของประเทศไทยสำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงที่มีการร่วมมือกันของทุกภาคส่วนผลักดันเพื่อเพิ่มศักยภาพของคนไทยทั้งภาครัฐสถาบันการศึกษารวมถึงภาคเอกชนที่เข้ามาลงทุนอย่างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินที่บริษัทรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเชื่อมสามสนามบินคัดสรรผู้เชี่ยวชาญหลายด้านที่เกี่ยวข้องกับรถไฟความเร็วสูงจากหลายประเทศเพื่อจุดมุ่งหมายให้ประเทศไทยได้รับเทคโนโลยีรถไฟความเร็วสูงเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่มีประสิทธิภาพส่งเสริมให้คนไทยได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญร่วมกันต่อยอดพัฒนาประเทศ
ขอบคุณมากครับ และนี่แหละครับคือทั้งหมดสำหรับ Business Watch ในค่ำคืนนี้ เดี๋ยวพบกันใหม่วันจันทร์ครับสามทุ่มสิบห้าถึงสี่ทุ่มครับ
วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โควิดยังพุ่งยอดติดเชื้อรายวันสูง แปดร้อยยี่สิบเก้า คน แต่รายพื้นที่ลดลงเหลือ สิบสอง จังหวัด กทมน่าห่วงพบเด็ก สอง เดือนติดโควิด